ลิ้นจี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน แม่โอมาเข้าสวนจ้า เอาลิ้นจี่มาด้วย บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายวันเลยนะคะ แล้วก็บ่ได้เข้ามา เอ่อ YouTube หลายมื้อเลยเนาะจ้ะ ยุ่งยุ่งจ้ะ จักยุ่งอีหยังหักยุ่งยุ่งมีเรื่องให้ยุ่งตลอดเลยจ้ะ มื้อนี้ว่างนะคะ ไม่ใช่ว่าว่างวันนี้ก็ไม่ว่าง <laughs> แต่หาเวลาเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะมาอัดคลิปนะคะ มาบอกคิดถึงเพื่อนๆเนาะจ้า เดี๋ยวแม่โอจะเข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปเบิ่งคลิปโมเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะบานๆนะคะ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะกลมๆแหม ทุกคนสบายดีเนาะค่ะ เป็นจังไดกันแน่ นี่จ้า เอาลิ้นจี่มาหาค่ะ เข้าสวนจ้ามาให้เบิ่งกล้วยไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ไม่ได้มาคนเดียว นี่ด้วย <laughs> นี่ก็มานั่งเฝ้านะนี่ นี่จ้ะ มาเข้าสวนดอกไม้นะคะเนาะ เดี๋ยวแม่โอสิให้เบิ่งกล้วยไม้ กล้วยไม้ออกดอกค่ะ เดี๋ยวเอากล้วยไม้มาอ้าง นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ กล้วยไม้ตัวนี้นะคะ พันธุ์ออซิเดียมนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นไม่ค่อยแข็งแรง รู้สึกจะไม่สบาย ใบจะเริ่มเหลือง อ๋อ แม่โอต้องมาตัดออกนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองลายสีน้ำตาลเข้มนะจ๊ะ นี่ค่ะ งามงามจ้ะพี่น้อง กล้วยไม้อันนึงออกดอก หมดรุ่นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งให้ดอกนะคะ แม่โอโชคดีขนาดแม่โอเลี้ยงกล้วยไม้ ต้นหนึ่งแบบหนึ่งเขาให้ดอกแม่นบ่จ๊ะ ดอกเริ่มร่นแล้วกะ มีออกอีกต้นหนึ่งก็เริ่มให้ดอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่จ้ะ นี่ก็งามงามนี่ค่ะ สวยเนาะจ้ะ จะค่อยๆบานทีละดอกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกจูมก็ยังมีกันอยู่นี่ อันนี้ก็จูมเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ เนี่ย เห็นว่าดอกจูม จะไม่บานพร้อมกันนะคะ จะค่อยๆบานไปทีละดอกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ยอดมันจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย สับปะรดแม่โอข้างหลังเห็นบ่ นี่จ้า แล้วก็มีกล้วยไม้นะคะ เยอะแยะเลย อันนี้กล้วยไม้พันธุ์ออนซิเดียมนะคะ ที่แม่โอเอามาโชว์นี่นะคะ นี่จ้า <laughs> โอ้มีอย่างหลายจ้า คิดถึงทุกคนนะคะ อุ้ย เดี๋ยวแม่โอจะห้อย ขอห้อย ห้อยดอกกล้วยไม้ก่อนเด้อ นี่จ้า มาห้อยดอกกล้วยไม้กัน นี่จ้ะ กะคิดฮอดคิดถึงทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงเลยช่วงนี้ เพราะว่ายุ่งนะคะ มื้อนี้แม่โอว่างอัดคลิป เดี๋ยวแม่โอจะตัดต่อแม่โอลงแล้วแม่โอจะเอาคลิปลงนะคะ โหลดคลิปลงแล้วก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ แม่โอไปซ่าก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ แม่โอมาหลายมื้อนี่แม่โอยุ่งอีหลีจ้ะเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขออภัยที่ตอบคอมเมนต์ช้านะคะ เดี๋ยวแม่โอจะเข้าไปหาเพื่อนๆ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเนาะจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า